สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP Live ในรูปแบบของ Podcast ซึ่งผลิตโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ วันนี้เรากลับมาพบเจอกันอีกครั้งกับเรื่องราวคดีดังๆที่ฝนจะนำทุกท่านมาได้ติดตามรับฟังกัน ถ้าพูดถึงอนาคอนดาหรืองูยักษ์เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนก็จะคุ้นชินหรืออาจจะเคยได้ยินว่ามันน่าจะมีอยู่แถบลุ่มน้ำอเมซอนบ้างแหละ หรือบางคนก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นภาพยนตร์เป็นหนัง แต่จริงๆแล้วค่ะมีเรื่องเล่าแล้วก็มีตำนานเกี่ยวกับงูยักษ์อนาคอนดานะคะที่เกี่ยวกับประเทศไทยของเราด้วย ซึ่งวันนี้ 10 นาทีคดีดังขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานลี้ลับของสัตว์เลื้อยคลานชนิดนี้ค่ะ ซึ่งเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงนะคะ เพราะถูกเล่าขานสืบต่อกันมายาวนานเลย โดยเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวยาวเหยียดนี้นะคะ สร้างตำนานสยองขวัญไว้อย่างมากมายทั่วโลก และในวันนี้ค่ะ เราจะพามาย้อนรอยงูยักษ์แห่งกาญจนบุรีที่มีขนาดใหญ่โตมหึมา เจ้าของตำนานนี้นะคะ จะ เป็นคำบอกเล่าแล้วก็จะเขย่าขวัญสั่นประสาทมากแค่ไหน เดี๋ยววันนี้ 10 นาทีคดีดังก็จะค่อยๆไล่เลียงให้ฟัง ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอพูดถึงสถานที่กำเนิดตำนานสุดสะพรึงนี้ก่อน นั่นก็คือจังหวัดกาญจนบุรี เมืองแห่งการท่องเที่ยวที่แน่นอนว่ามีจุดเช็คอินมากมายเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งจังหวัดของประเทศไทยที่ได้รับความนิยม ในอดีตนะคะ จังหวัดกาญจนบุรียังคงเป็นเมืองที่มีป่าเขียวชอุ่ม แล้วก็อุดมสมบูรณ์ตลอดทั้งปี อีกทั้งก็ยังมีทั้งแม่น้ำแควนะคะที่ กว้างขวางไพศาลคดเคี้ยวลดเลี้ยวผ่านไปมา และด้วยเหตุนี้เองค่ะ ป่าผืนนี้ยังเป็นสมญานามนะคะ ว่าเป็นป่าอเมซอนแห่งทวีปเอเชียด้วย แล้วก็มีผู้คนนะคะบอกเล่าถึงตำนานของเจ้าอสรพิษร้ายนะคะ เรื่องเล่าวันนี้นะคะมาจากคุณลุงที่ชื่อว่าคุณลุงปรีชาไมตรีลักษณ์ ซึ่งท่านเป็นเจ้าหน้าที่อาวุโสของสถานีรถไฟกาญจนบุรี ผู้ที่เติบโตมาจากจังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดนี้มาตราบชั่วชีวิต โดยปัจจุบันนะคะ คุณลุงก็จะทำหน้าที่เป็นคนที่คอยบอกเล่าเรื่องราวหรืออยู่ฝ่ายฉันทนาการบนรถไฟขบวนกรุงเทพน้ำตกไทรโยค ให้โอกาส ในการบรรยายนะคะ ในวาระพิเศษเกี่ยวกับเวลามีทริปมีท่องเที่ยววันหยุดมีผู้คนโดยสารจำนวนมากเนี่ย คุณลุงก็จะขึ้นไปบรรยาย หนึ่งในเรื่องเล่าและก็ตำนานของกาญจนบุรีที่คุณลุงเล่านั้นนะคะ คุณลุงย้อนกลับไป เริ่มเรื่องมาจากปีพุทธศักราช 2485 เมืองไทยในตอนนั้นตกอยู่ในเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่2อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ ประเทศไทยถูกกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นนะคะยกพลขึ้นบกเพื่อต้องการให้ประเทศไทยเป็นฐานส่งกำลัง แล้วก็นำทัพเดินไปโจมตีกองทัพอังกฤษทหารอเมริกัน ที่อยู่ในประเทศพม่านั่นเอง ดังนั้นเพื่อให้การเดินทางเป็นไปได้อย่างราบรื่นค่ะจึงต้องมีการสร้างทางรถไฟ และสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควเพื่อที่จะให้รถไฟเนี่ยวิ่งผ่านรวมไปถึงส่งลำเลียงอาวุธได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ว่ากันว่าเฉลยศึกชาวตะวันตกจำนวนมากที่กองทัพญี่ปุ่นจับมาได้เนี่ยก็ต้องตกมาเป็นคนใช้แรงงานในการสร้างทางรถไฟในจังหวัดกาญจนบุรี ว่ากันว่ากว่าจะสร้างสะพานได้สำเร็จนะคะก็ต้องทำพิธีบวงสรวงแล้วก็สังเวยชีวิตของเฉลยศึกสงครามเนี่ยไปร่วมหลายหมื่นคน อีกทั้งแน่นอนว่าสภาพภูมิประเทศของจังหวัดกาญจนบุรีในสมัยนั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วก็เป็นป่ารกทึบแล้วก็ชุกชุมไปด้วยยุงป่ามากมายค่ะ จนเป็นเหตุให้มีโรคระบาดอย่างเช่นโรคมาลาเรียนะคะที่ฆ่าชีวิตเฉลยแล้วก็ทำให้เจ็บป่วยล้มตายกันอย่างมหาศาลเลยทีเดียว จนมีคำบรรยายเปรียบเปลยถึงผู้เสียชีวิตนะคะจากการก่อสร้างทางรถไฟที่แสนยากแสนลำบากอันนี้ ว่าเป็นรถไฟสายมรณะเปรียบกันว่า หนึ่งไม้หมอนรถไฟนะคะก็แทนด้วยหนึ่งชีวิตของเฉลยศึกนั่นเอง กว่าการจะสร้างทางรถไฟสายมรณะนั้นสำเร็จค่ะเหล่าเฉลยต้องบุกป่าฝ่าดงเข้าไป ก่อสร้างแล้วก็ทำตามคำสั่งไม่มีทางปฏิเสธได้ค่ะ โดยญี่ปุ่นเองนะคะก็แน่นอนว่าเป็นผู้บัญชาการ ก็ต้องการที่จะตั้งฐานทัพแล้วก็จุดพักต่างๆนะคะการก่อสร้างเหล่านั้นค่ะเหล่าทหารญี่ปุ่นจะใช้เฉลยศึกเนี่ยถางป่าเข้าไป แล้วก็มีการตั้งฐานบัญชาการเป็นจุดๆกระจายตามทางที่จะก่อสร้างทางรถไฟ จนกระทั่งถึงเส้นทางบริเวณอำเภอไทรโยคซึ่งในสมัยก่อนนั้นนะคะก็เป็นป่ารกทึบ ที่ชาวบ้านเองก็ยังไม่เคยเข้ากลายไปใกล้เลยนะคะ คุณลุงเล่าต่อว่านอกจากภัยจากโรคระบาดแล้วค่ะ นอกจากจะมียุงมีไข้ป่าที่รกทึบแน่นอนว่าในป่าก็จะมีสัตว์นักล่ามือฉมังที่อาศัยอยู่มากมายที่พร้อมจะออกมาล่าเอามนุษย์กลับไปเป็นมือค่ำของพวกมัน ในยุคนั้นค่ะทหารญี่ปุ่นได้ใช้จุดศูนย์กลางในป่านะคะของจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเป็นป้อมปราการสำหรับใช้ในการรบแน่นอนว่ามันก็ต้องบุกล้ำลึกเข้าไปในเขตของบรรดาเหล่าสัตว์ป่าที่อยู่ลึกเข้าไป เรียกได้ว่าเกือบไม่มีใครเคยเข้าไปตรวจสอบมาก่อน ทั้งในถ้ำก็ดีซอกหินต้นไม้ต่างๆนานาถูกดัดแปลงให้เป็นป้อมปราการพร้อมรบ หากแต่เพียงเหยียบย่ำการเหยียบย่ำของกองทัพญี่ปุ่นนี้นะคะไม่เพียงแต่เป็นการลุกล้ำเข้าไปในผืนป่าธรรมดาธรรมดา แต่มันกลับเป็นการลุกล้ำเข้าสู่อาณาเขตของอสูรกายยักษ์ที่ต้องสร้างความหวาดกลัวให้กับทหารญี่ปุ่นไปตลอดกาล เมื่อมีการตั้งฐานเพื่อที่จะเป็นที่พักของทหารญี่ปุ่นที่ถูกส่งเข้ามาควบคุมเหล่าเชลย จึงจำเป็นก็ต้องจัดชุดเวรยามเพื่อออกตระเวนดูความเรียบร้อยในทุกๆคืน แล้วก็แน่นอนค่ะว่าเวลาที่ทหารญี่ปุ่นนะคะตรวจตราลาดตระเวนอยู่รอบๆฐานทัพเนี่ยก็จะมีการตั้งแถวประมาณสัก15ลายเพื่อสลับผัดเวรกันอยู่ตลอดนะคะและแล้วเรื่องราวที่ต้องสร้างความหวาดหวั่นใจให้แก่บรรดาทหารญี่ปุ่นก็เกิดขึ้นตั้งแต่วันแรกที่มีการจัดฐานทัพ เมื่อญี่ปุ่นที่ถูกส่งออกไปลาดตระเวนนะคะมักจะหายตัวไปแบบไร้ร่องรอยวันละนายสองนายซึ่งก็สร้างความวิตกให้กับผู้บังคับบัญชาเพราะกำลังพลที่หายไปอย่างไร้สาเหตุนั้นอาจจะถูกข้าศึกลอบทำร้ายหรือรอวันบุกเข้ามาโจมตีจึงได้มีการเพิ่มกำลังทหารเข้าไปอีกจากที่เคยเดินลาดตระเวนจุดละ15คน แล้วก็เพิ่มเข้าไปนะคะอีก5คน3คนก็แล้วแต่วันนะคะ พอถึงอย่างนั้นนะคะก็เพิ่มกำลังพลมา สักระยะหนึ่งนะคะแต่ดูเหมือนก็ไร้ผลค่ะเพราะว่าหลังจากนั้นค่ะก็ยังเกิดเหตุการณ์แบบเดิมนั่นก็คือทหารยังคงหายไปอย่างไร้ร่องรอยจนผู้บัญชาการต้องจัดทีมเพื่อค้นหาร่องรอยของทหารที่หายไป ในเช้าวันรุ่งขึ้นค่ะกองทหารที่ได้รับหน้าที่แกะรอยเพื่อหาสิ่งผิดปกติได้ออกลาดตระเวนไปรอบๆพื้นที่ที่ตั้งค่ายเป็นรัศมี5กิโลเมตรจนกระทั่งได้พบกับถ้ำแห่งหนึ่งนะคะซึ่งเป็นโพรงลึกเข้าไปถ้ำแห่งนี้มืดแล้วก็หนาวเย็นชวนขนหัวลุกค่ะหัวหน้าชุดนะคะไม่รอช้าได้จัดให้ทหารจำนวนหนึ่งลงไปสำรวจทันที ระหว่างที่ส่งทหารเข้าไปนั้นค่ะฝั่งที่เฝ้าอยู่ภายนอกได้ยินเสียงปืนดังขึ้น 2-3 ครั้ง จึงทำให้คิดว่าน่าจะเป็นการต่อสู้กับศัตรูฝั่งตรงข้าม จากนั้นก็ได้ส่งทหารเข้าไปอีกกลุ่มหนึ่งเพื่อเป็นกำลังเสริมทันที ไม่นานนักหลังจากที่ได้ส่งกำลังเสริมลงพื้นที่ ทหารที่รออยู่ปากถ้ำก็ต้องวิ่งกระเจิง เมื่อได้ยินเสียงของทหารที่ถูกส่งเข้าไปตะโกนออกมาด้วยความตกใจว่าสัตว์ประหลาด พร้อมกับวิ่งพรวดออกมาเพื่อเอาชีวิตรอดทันทีที่ทหารถูกส่งเข้าไปนะคะ ทั้งชุดนะคะ สามารถเอาชีวิตรอดกลับออกมาได้นั้นนะคะพวกเขาเล่าวินาทีที่พวกเขาได้พบเจอกับ สัตว์ประหลาดที่อยู่ในถ้ำด้วยเสียงที่สั่นเครือนะคะพร้อมใบหน้าที่ตื่นเต้นอย่างสุดขีดโดยสิ่งที่เหล่าทหารวิ่งกันป่าลาบออกมาจากถ้ำได้พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสิ่งที่เขาได้เผชิญหน้ากับมันมาก็คืองูขนาดใหญ่ที่พวกเขาไม่เคยพบเจอกับอะไรที่มันใหญ่โตขนาดนี้มาก่อน เหล่าทหารที่ ชีวิตยังไม่ถึงฆาตนะคะเล่าถึงสิ่งที่เผชิญมาอย่างหมดเปลือกหัวหน้าจึงได้สั่งให้มีการจัดการกับเจ้าเพชฌฆาตยักษ์อย่างเด็ดขาดด้วยวิธีเอาระเบิดยัดเข้าไปในถ้ำแห่งนั้นเสียเลยนะคะเพื่อทำการปลิดชีวิตงูยักษ์ตัวนี้นะคะระเบิดจำนวนมากถูกลำเลียงมาเพื่อใช้เป็นระเบิดในการปิดถ้ำหรือก็ฆ่างูยักษ์นะคะซึ่งเชื่อว่า เป็นพำนักของพญางูโดยมีการวางแผนไว้ว่าเริ่มกดชนวนตำรวจ ชนวนระเบิดนะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆตั้งแต่ปากถ้ำจนกระทั่งไปถึงในถ้ำและให้ทำการอย่างระมัดระวัง สิ้นเสียงระเบิดค่ะเหล่านักรบจากแดนอาทิตย์อุทัยก็พากันวิ่งกรูเข้าไปในถ้ำเพื่อสำรวจอีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่พวกเขาเห็นก็คือร่างของงูเหลือมขนาดยักษ์มีความยาวหลายสิบเมตรความกว้างพอๆกับตู้กับข้าวนะคะที่อยู่ในกองทัพยังไงอย่างนั้นเลยแถมปากของมันนะคะก็ใหญ่มากพอที่จะสามารถเขยิบคนเป็นคำๆได้ในคำเดียวนะคะว่ากันว่ามันสามารถเขมือบพร้อมกันได้3คนแบบสบายๆกันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนฟันของมันนั้นแหลมคมดั่งเขี้ยวอาวุธคู่กายของยมทูตที่พร้อมจะทิ่มแทงลงไปในก้อนเนื้อของบรรดาเหยื่อที่มันพบเจอเรียกได้ว่าถ้าใครเจอมันก็คือฝันร้ายที่สุดในชีวิตแน่นอนด้วยความใหญ่โตของมันนั้นนะคะขณะที่ทำการโจมตีเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายเจ้าอสูรกายยักษ์ค่ะไม่จำเป็นต้องงับแล้วก็ลัดเหยื่อเพื่อบดขยี้กระดูกจนเสียงดังกรอบแกรบให้รำคาญหูด้วยซ้ำเพียงแค่อ้าปากแล้วค่อยๆกลืนลงท้องอย่างละเมียดละไมนะคะ เหมือนงูเหลือมธรรมดาธรรมดาค่ะที่เวลาจะกินมันจะค่อยๆบีบรัดขย้อนให้ กระดูกแตกไปก่อนนะคะแต่อันนี้เขาบอกว่าเพียงแค่มันอ้าปากเนี่ยค่อยๆกลืนลงไปอย่างละเมียดก็สามารถทำได้นะคะณเวลานั้นนะคะทหารญี่ปุ่นก็ได้สวมบทเป็นยมทูตพร้อมกับมอบความตายให้กับเจ้าปีศาจยักษ์ นะคะอย่างไม่รอช้าค่ะก็มีการฆ่ามันแล้วก็กระหน่ำยิงด้วยลูกกระสุนเอาให้แน่ใจนะคะว่า เจ้างูยักษ์เนี่ยได้ตายแล้วจริงๆแล้วก็เรื่องราวนี้นะคะแม้จะผ่านไปเป็นระยะเวลาที่ยาวนานแต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนะคะนั่นก็คือเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะคะเพราะว่า หลายๆปากเล่ากันแบบนี้แล้วก็มีคนยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงแต่ว่าอาจจะมีการผิดเพี้ยนไปกับเรื่องราวไปสักนิดสักหน่อยแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะก็มีคนยืนยันว่าเคยพบงูยักษ์อยู่ที่กาญจนบุรีจริงๆนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวคดีดังๆที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยย้อนกลับไปนานสักหน่อยกับตำนานงูยักษ์ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะรายการ10นาทีคดีดังก็คงต้องหมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้กลับมาพบเจอกันใหม่ใน episode หน้านะคะสวัสดีค่ะ